สวัสดีครับ วันนี้ผมขอช่อง Coderella Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบกับเกม อาร์ วี ที่ว่าเป็นเกี่ยวกับอนิเมะนะครับ ที่ว่าจะไม่ใช่เกม อาร์ วี ในเซิร์ฟไทยหรือว่าในเซิร์ฟของต่างประเทศนะครับ จุดที่แตกต่างกัน ก็คือเกม อาร์ วี ฉบับของไทยเนี่ย นั้นเขาให้ผู้เล่นเล่นไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตในภายหลังนะครับ ไม่ใช่ว่าคือถ้าเกิดเป็นเกม โมบ้า อนิเมะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงแมปเนี้ย มันจะมีแท่นกระโดดสามแท่นนะครับผม หลังจากนั้นพวกคลิปเลน คลิปป่าอย่างเงี้ย มันจะเป็นส่วนของมังกร เอ้ย นกนะครับผม นกแล้วก็ ตรงนี้คือมันจะเป็นส่วนของนกนะครับ แล้วก็จะตรงนี้ ตรงนี้ตรงเลน Dark Slayer เนี่ย มันก็คือมันจะเป็นเลนส่วนของเลนมังกรใหญ่นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้คือมังกรใหญ่จะอยู่ตรงพุ่มนี้นะครับผม และมันต่างกับ อาร์ วี นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจับ ตรงนี้คือมันก็จะเป็นจุดส่วนของจุดวาร์ปนะครับผม แล้วก็ภายใน สามสิบ ทุกๆ สามสิบห้า วินาที เหรียญก็จะเกิดออกมาตรงนี้นะครับ ถามว่าตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ เสือที่วิ่งวนผ่านตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็คือพุ่มไม้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้คือก็คือพุ่มไม้เหมือนกันนะฮะ ถามว่าตรงนี้ ตรงนี้มีป้อมเหมือนกันไหม เหมือนกันครับ ถามว่าแตกต่างยังไง อาร์ วี ในตอนที่ในฉบับปัจจุบัน หรือก็ หรือไม่ก็จะเป็น อาร์ วี ที่แบบอัปเดตนะครับผม สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในอนาคตที่ผมจะคาดเดาได้นะ ก็คือจะมีแป้นกระโดดสองแป้นนะครับ แล้วก็โหมดใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในอนาคตอีกนะครับ ก็คือจะมีเป็นส่วนของโหมดขับรถ โหมดอะไรหลายอย่างที่มันเกี่ยวกับพวกโหมดบันเทิงต่างๆนะครับ มันจะเพิ่มเข้ามาในนี้นะฮะ แต่คือผมจะไม่พูดเกี่ยวกับพวกโมเดลตัวละครหรือไม่ก็การเดินเกมของเกมนี้กับเกม MOBA ROV เกี่ยวกับพวกเป็นอนิเมะนะครับ คือผมจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับ เพราะว่า โมเดล คือมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็ เป็นส่วนของเอ่อ skill ของตัวตัวละครตัวละครของแต่ตัวละครนะครับ มันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ คือผมจะมารีวิวแค่ เป็นส่วนของเอ่อ map แผนที่นะครับ ก็อยู่กับเกม ExtraordinaryOnes นะครับผมเกมเกี่ยวกับพวก MOBA อนิเมะหรือที่เราเรียกว่าเกม ROV อนิเมะนั่นเองนะครับ จุดที่เหมือนกันและจุดที่แตกต่างกันกับเกม ROV ที่ผมรีวิวได้ไปรีวิวก่อนหน้านั้นก็คือจะมีแป้นกระโดดสามแป้นนะครับ เพื่อที่ว่า จะ ย่นระยะทาง ให้เราถึงเลน ไม่ว่าจะเป็นเลนกลางเลน carry หรือว่าเลน offlane ได้ นั่นนะครับผมมันจะย่นเวลาเนาะ คลิปก็จะมาเหมือนกันนะครับ จุดที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงพุ่มไม้เนี่ยมันจะมีฉากกั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือ buff เป็นส่วนของอสูรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ จุดที่แตกต่างก็คือตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพุ่มไม้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่าสนามกีฬาในโรงเรียนนั่นเองนะครับ แต่ของเกม ROV นั้นมันจะเป็น เอ่อ แม่น้ำนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือการเกิดของ Dark Slayer หรือไม่ก็มังกรนั่นเองนะครับ อยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับกับอยู่ตรงข้างล่าง ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ ป้อมเหมือนกันไหมก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็คือพุ่มไม้นั่นเองนะครับ ที่จะแตกต่างเกม ROV เนาะ นะครับผม องค์ประกอบโดยรวมก็คือเหมือนกันครับ แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าจุดเล็กๆน้อยๆก็คือ ที่ผมลืมพูดไปก็คือเกมเนี้ย มันสามารถคือผู้เล่นอะเล่นไปได้ แล้วก็ ตัวเกมเนี่ยจะพัฒนาระหว่างการเล่นนะครับ เล่นไปด้วยพัฒนาไปด้วยนะครับ จะทำให้ เอ่อผู้เล่นนั้น ไม่แบบอารมณ์เสียนั่นเองนะครับ มันไม่เหมือน ROV เนาะที่ว่า ROV เนี่ยมันเป็นเกมที่ว่า ให้แบบผู้เล่นเขาเล่นไปก่อน แต่ว่า เวลาอัพ patch ทีอัพ patch ทีแม่งต้องมานั่งรอในการอัปเดต ตลอดนะครับ มันจะแตกต่างกันตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นส่วนของจุดวาร์ปให้เรามา ตีมังกรได้ไวขึ้นนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีส่วนของเออเสือวิ่งวิ่งวนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะครับผม จุดวาร์ปนั้นมีกี่จุดนะครับ ก็คือจะมีจุดตรงข้างล่าง ตรงมังกร แล้วก็ตรงจุดข้างบนอีกอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือมันจะมีสองจุดนะครับ และข้อที่แตกต่างกันในเกมนี้กับเกม ROV นั้น เกมนี้นั้นพัฒนาไปไกลกว่าเกม ROV นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ย ทางด้าน จี เอ็ม เนี่ย เขาได้เล็งเห็นที่ว่าจะทำให้แบบผู้เล่นแบบไม่อารมณ์เสีย เขาเลยมีมาตรการที่ว่าอัปเดตระหว่างในการเล่นนะครับ อัปเดตไปด้วยเล่นไปด้วยทำให้ผู้เล่นแบบไม่ไม่อารมณ์เสียนั่นเองนะครับ คือผมจะไม่มารีวิวทางด้านส่วนของฮีโร่กับตัวละครนั่นเองนะครับ คือผมจะไม่มารีวิวตรงนี้เนาะ ก็เหรียญก็จะเกิดทุกๆสามสิบห้าวินั่นเองนะครับ เอ่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ สวัสดีครับ